ช่วงเทศกาลสงกรานต์เราเที่ยวกันแบบคึกคักและคลึกครื้นแล้วนะคะ กลับบ้านเดินทางกลับต้องมีของติดไม้ติดมือกลับไปฝากกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการเลือกซื้อสินค้าของฝากในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาของขึ้นชื่อในพื้นที่ของเกาะยอจังหวัดสงขลาก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา หลังจากเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ค่ะ วันสุดท้ายในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นักท่องเที่ยวเดินทางมาเลือกซื้อของฝากที่ระลึก ที่บริเวณตลาดเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาแหล่งรวบรวมสินค้าทุกชนิดของชาวเกาะยอทั้งผ้าทอเกาะยอ สินค้าอาหารทะเล กุ้งหอยปูปลาตากแห้ง เพื่อนำไปเป็นของฝากให้กับผู้ใหญ่ที่นับถือ ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา หลังเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์สำหรับสินค้าที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่จะเป็นการเลือกซื้อสินค้าประเภทอาหารตากแห้ง เช่นปลาหมึกตากแห้ง ปลาแดดเดียว กุ้งแห้ง ปลาแห้ง และสินค้าชนิดอื่นๆ อีกมากมายที่มีวางขายในตลาดเกาะยอ รวมทั้งเสื้อผ้าบาติก และหลากหลายสีสันหลากหลายสไตล์ราคาไม่แพง ทางด้านของนางวรรณาเกื้อกูลแม่ค้าขายสินค้าสัตว์น้ำตากแห้ง ก็บอกค่ะว่าปีนี้ขายสินค้าดีกว่าทุกปีที่ผ่านมา ยอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว มีนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนมาเลือกซื้อของฝากกันเป็นจำนวนมาก เมื่อแวะเที่ยวจังหวัดสงขลาแล้วทุกคนก็มักจะมุ่งมาหาของฝากที่นี่เพราะได้เดินทางมากินอาหารอร่อยที่เกาะยอ และแวะซื้อของฝากจากเกาะยอติดไม้ติดมือ เนื่องด้วยจากที่นี่นะคะมีสินค้าที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้แถมราคายังไม่แพงอย่างที่คิด ก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวที่จะเอื้อมไปซื้อติดไม้ติดมือกลับไปที่บ้านค่ะ